โดยให้เราฝึกซ้อมที่จุดน้ำตาลแบบนี้นะครับ เข้าเหลี่ยมมาตามปกติ จดคิวให้นิ่งที่จุดน้ำตาล หลังจากนั้นก็เริ่มเดินคิวครับ และจังหวะที่เราจะส่งคิวให้ดึงคิวกลับช้าๆ แล้วดันคิวมาข้างหน้าช้าๆ แบบนี้เลยครับ แล้วก็เริ่มทำครั้งที่ 2 เลยครับ เดินคิวสาวคิวตามปกติ พอจังหวะสุดท้าย ดึงคิวกลับหลังช้าๆ แล้วดันคิวกลับมาข้างหน้าให้ช้าที่สุด ให้มีความรู้สึกว่ากิ๊บมือนั้นชนกับหน้าอกแล้วก็หยุดนะครับ เพราะในจังหวะที่เราส่งคิวและดันคิวกลับมาข้างหน้าช้าๆ จะเป็นการสร้างความแข็งแรงและความจำให้กับกล้ามเนื้อนั่นเองครับ ซึ่งในการที่เราฝึกซ้อมแบบนี้ช่วงแรก ๆ อาจจะทำให้เรานั้นเกิดอาการปวดแขนหรือเมื่อยล้าได้ แต่หลังจากที่เรามีความเคยชินกล้ามเนื้อเรามีความแข็งแรงแล้ว เราก็จะส่งคิวได้ตรงขึ้นเองครับ และเมื่อกล้ามเนื้อเกิดความจำและความแข็งแรง การส่งคิวตรงของเราก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของการส่งคิวไม่ตรง ลองใช้วิธีนี้ไปฝึกซ้อมกันดูได้นะครับ เล่นสนุ๊กให้สนุกครับ